โจทย์ quadratic sequence นะคะ sequence ข้อนี้เนี่ยครูให้มาตามที่โจทย์เขากำหนดให้เลย เขาต้องการล็อกเป้าค่ะว่า sequence ชุดนี้ หา rule ให้หน่อย rule ในที่นี้ก็คือเหมือนหาตัว pattern นะคะของ sequence ชุดนี้ ทีนี้เวลาเจอโจทย์สไตล์แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากการที่เช็คจากตัว difference มันก่อน 2 กับ 7 เนี่ยมันห่างกันอยู่ 5 7 กับ 14 ห่างกันอยู่ 7 ค่ะ แล้วก็ห่างกันอยู่เหมือนเอาขวาลบซ้ายอ่ะ23ลบ14 ก็จะได้ 9 34ลบ23 ค่ะ ก็จะได้ 11 แล้วก็ 13 ตามลำดับไป อันนี้เขาเรียกว่า difference รอบแรกมันไม่เท่ากันเนาะ เปรียบเหมือนเป็น first difference ค่ะ first difference ขอตั้งชื่อให้มันหน่อย ปกติมันจะเรียกว่า common difference ถ้ามันเป็น arithmetic ใช่ไหม แต่คราวนี้ด้วยความที่เราจะเข้าquadratic sequence มันจึงต้องทำ difference ถึงขั้นตอนแล้วมันถึงจะเท่ากัน จริงหรือเปล่า เอาไปดูกันว่ารอบที่ 2 ค่ะ7ลบ5คือ 2 9ลบ7อ่ะก็ได้2อ่ะเริ่มเท่ากันแล้วนะ ว่าตัว difference มันเป็นเลข 2 ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่า second difference มันเป็นตัวที่เท่ากันละ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณเริ่มเห็นแล้วว่า ไอตัว difference เนี่ย รอบที่ 2 มันเท่ากัน อย่างนี้แหละเขาจะเรียกว่า quadratic sequence quadratic sequence คือ difference รอบที่ 2 มันเท่ากัน ถามว่าถ้ามันเป็นลักษณะ quadratic sequence นะคะ มันจะเป็น sequence แบบประเภทไหน ประเภทที่มันจะมีเทอม a n กำลังสองบวก b n บวก c ค่ะ คือประเด็นคือตรงนี้ครูขอเขียนเป็น a b c แล้วกันเนาะ เปรียบเหมือนว่าเป็นตัวเลขหน้า n กำลังสองหน้า n แล้วก็เป็น c เป็น constant ตามลำดับ ประเด็นคือเราจะมาเริ่มต้นเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ามันห่างกันทุกๆ 2 แบบนี้ มันเป็นตัว second difference มันเท่ากันใช่ไหม ฉะนั้น un part แรกค่ะ Un นะ ครูจะตั้งจาก n กำลังสองขึ้นมาก่อน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยครูก็จะเริ่มว่า n น่ะคืออะไรเด็กๆ n น่ะเปรียบเหมือนถ้าหนูเขียนเป็น u 1 u 2 u 3คำว่า n ก็คือมันคือ first term second term แล้วก็ third ใช่ไหม มันคือตัวลำดับอะค่ะ แสดงว่าเปรียบเหมือนfirst term ก็คือ 1 1กำลังสองได้ 1 second term ก็คือ 2กำลังสองได้ 4 third term ก็คือ 3กำลังสองได้ 9 fourth ล่ะคะ มันก็จะกลายเป็น 4กำลังสองเป็น 16 เดี๋ยวครูจะขอเขียนสัก fifth term ก็คือเทอมที่ 5 เนาะ เทอมที่ 5 ก็ 5กำลังสองคือ 25 ค่ะ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น step เนี้ยมันเป็นลักษณะฟอร์มที่ มันเป็น step ของมันเด็กๆ ว่าถ้ามันเป็น quadratic sequence ปุ๊บเขาจะตั้งเทอมว่ามันจะต้องเกี่ยวกับ n กำลังสองแน่นอน เสร็จแล้วคุณตั้งลักษณะเอาแต่ละเทอมอะค่ะ มาเขาเรียกว่าเอาตัว n เทอมของมันอะมายกกำลังสองจะได้ตามนี้ เสร็จแล้ว step ต่อไปค่ะ คือการเอาตัวโจทย์เลยค่ะ ตัว sequence น่ะ เราเขียนสัก 5 ตัวใช่ไหม เราก็จะดึงมา 5 ตัวแรก เขียนยังไง เอาไปเขียนอยู่เหนือมันข้างบนค่ะ อ่ะเขาใช้สีส้มครูจะใช้สีส้มให้มันดูเหมือนเอาโจทย์มาตั้ง 2 7 14 23 34 แล้วเอา 2 บรรทัดเนี้ยลบกันค่ะ มันเป็น step มันเนาะ เราก็ลองดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น2ลบ1 1 7ลบ4คือ 3 14ลบ9คือ 5 23ลบ16ค่ะ คือ 7 34ลบ25คือ 9 เสร็จแล้วเด็กๆสังเกตดูว่า part เนี้ย step ต่อไปให้หนูสังเกตดูตัวนี้ค่ะ มองว่าผลลบที่หนูได้ตัวเมื่อกี้มันเป็น sequence ประเภทหนึ่งด้วยนะ แต่ว่าเราจะไปดูซิว่ามันเป็น sequence ประเภทไหน 1 กับ 3 เนี่ย difference ของมันก็คือ 2 3 กับ 5 difference ก็คือ 2 อ้าว อันนี้เป็นลักษณะของการที่มันเป็น common difference แสดงว่าเราจะเรียก sequence ชุดนี้ว่าเป็น arithmetic sequence ค่ะ arithmetic sequence เสร็จแล้วถ้ามันเป็น arithmetic อะเราขอเขียน un ของ arithmetic หน่อยได้ไหมล่ะ un ของเขาคืออะไรนะคะ มันคือ u1 บวกกับ n ลบ1คูณ d ค่ะ เสร็จแล้ว u1 ของเรามาจากไหนอ่ะ ก็มาจากชุดนี้ไงที่ครูบอกว่าเนี่ยมองตรงเนี้ยทั้งก้อนเลย ให้มันเป็นอีก sequence หนึ่ง แสดงว่า u1 first term ของเราก็คือเลข 1 บวกกับ n ค่ะ ตามสูตรเลยเขียนฟอร์มติด n เอาไว้ลบ1แต่ d ของเราก็คือเลข 2 ตัวนี้ค่ะ เลข 2 เสร็จแล้วกระจายให้เรียบร้อยค่ะ 1บวก 2n ลบ2สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเรียงเทอมให้เรียบร้อย 2n ลบ1ถามว่าแล้ว un มีตั้ง 2 กลุ่มน่ะหนูจำไหมว่า part สุดท้ายคือการเอาทั้ง 2 กลุ่มเนี่ยมารวมกัน เอา n กำลัง2บวก 2n ลบ1มันจะกลายเป็น pattern ของข้อนั้นๆไปเลยอะครูมาขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้น un ของข้อนี้ค่ะ มาจาก n กำลัง2บวก 2n ลบ1นะคะ โอเคค่ะ ครูยกตัวอย่างไว้สักข้อหนึ่งนะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ